สินสอด หมากปริญ ใจป๋าจ่ายค่างานแต่งเองทั้งงาน ลูกผู้ชายตัวจริงจ่ายค่างานวิวาห์แทนเจ้าสาว สินสอด หมากปริญ ทุ่มสร้างเรือนหอ 50 ล้านเผยฤกษ์แต่ง คิมเบอร์ลี่ นับถอยหลังวันวิวาห์ของคู่ หมากปริญสุภรัตน์กับ คิมเบอร์ลี่แอนเทียมสิริ ที่ก่อนหน้านี้ได้บินไปลองชุดเพื่อจะใส่ในวันสำคัญอีกวันหนึ่งของชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้ทั้งคู่ก็ออกมาอัปเดตงานแต่งเรื่อยๆ และก่อนหน้านี้ คิมเบอร์ลี่ก็เพิ่งลองชุดเจ้าสาวที่ปารีสไปหมาดๆและได้ครบทั้ง 5 ชุดแล้วแบ่งเป็นงานที่ไทย 3 ชุด และงานที่ต่างประเทศ 2 ชุดแฟนๆ ก็รอดูความสวยความหล่อของทั้งคู่ได้เลย มันจะรู้จริงๆนะคือเราใส่ชุดมาเยอะแล้ว เราก็คิดว่าอันนี้เราน่าจะใส่แล้วสวย แต่พอไปลองจริงๆ มันไม่ได้แล้วอีกอันหนึ่งเราเห็นก็คิดว่าไม่น่าจะใช่แต่พอใส่ออกมาสวย มันได้เลยล่ะก็ไปลอง4 ครั้งค่ะปรากฏว่าชอบก็เลยตัดสินใจ งานที่เมืองนอก2ค่ะแล้วก็งานในไทย3ค่ะชุดไปลองที่ปารีสค่ะงานที่เมืองนอก2ค่ะแล้วก็งานในไทย3ค่ะชุดไปลองที่ปารีสค่ะ ความรู้สึกต่างจากเจ้าสาวในละครต่างค่ะคือเหมือน เรามีความสุขเวลาลองเราไม่ได้ใส่ทำงานแล้วชุดที่เราใส่ก็ใส่ตามที่เขาเลือกมาให้ แต่อันนี้เราหานานมากเป็นปีเลยค่ะกว่าจะเจอ พอมันใกล้จะถึงมันตื่นเต้นแล้ว พอได้ใส่มันมีความสุขถามว่าความรู้สึกเจ้าสาวมาเลยไหมคือมาเลยไหม ไม่ถึงขนาดนั้นแต่มันเห็นภาพแล้ว งานเหมือนกันไหมที่ไทยกับต่างประเทศ หรือจะไปทิศทางเดียวกันอาจจะเหมือนกันสุดท้ายแล้วเลือกอะไรก็เหมือนเดิมตลอดเลยเราเลือกเขาจ่าย ใช่ค่ะเขาจ่ายทั้งหมดค่ะแล้วคิมก็บอกเขาแล้ว ด้วยนะว่าเกินงบแล้วนะอยากรู้ไหมว่าเกินงบไปเท่าไหร่แล้วเขาก็บอกไม่อยากรู้ได้ไปต่อก็ให้มันอยู่ในงบที่เขาไหวแหละ งานที่นู่นประมาณ 70% ค่ะแต่งานในไทยยังไม่ถึงไหนเลยได้แค่เดือนค่ะเห็นพี่หมากบอกเดือนแล้วค่ะ จริงๆแล้วไม่มีนะครับตัวผมอะไรก็ได้แต่ความเป็นผู้หญิงของน้อง ผมว่าเขาก็ต้องการให้งานสมบูรณ์ที่สุดในทุกๆด้าน ทั้งการเดินทางที่พักอาหารปีนี้ก็คงต้องบินบ่อยมาก เพื่อไปดูสถานที่และการเตรียมงานถามว่า เราตื่นเต้นไหมตื่นเต้นสิ แต่เราก็ให้เขาเป็นคนตัดสินใจเขาอยากได้อะไรก็ให้เขาดูดีกว่า เพราะเขาตัดสินใจดีกว่า ผมชุดเจ้าสาวมีหลายชุดชุดเจ้าบ่าวก็ต้องหลายชุดต่างก็ต้องต่างครับ เราจะน้อยหน้ากันไม่ได้ครับ เรื่องเรือนหอเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราตั้งใจว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้ว เรากำลังสร้างเรือนหอด้วยกันก็น่าจะเสร็จปลายปีตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้วตื่นเต้นมากๆ เพราะหลังนี้เราทั้งคู่เริ่มวาดมันกับมือว่าห้องไหนใช้ทำอะไร เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้เป็นของเราจริงๆ ตั้งงบไว้เท่าไหร่หรือยังบอกไม่ได้จริงๆรอดูดีกว่า ถามว่า 50 ล้านไหม ไม่อยากพูดให้คนรู้เรื่องราคาแต่ทำแล้ว ชอบครับก็มีเผื่อไว้สำหรับห้องลูกด้วยแบ่งสัดส่วนแล้ว4ห้องนอน จะมีลูก2คน ไม่รู้สร้างเผื่อไว้ก่อน